ไม่มีแรง
แล้วดูนะพี่จ๋าดูที่เนี่ย นี่คือแขนนะ
ไม่มีแรง
แขนนะดูนะผอมแบบ เนี่ยผมถามว่าพี่มีไส้ไหม ดูดิฮะผอมแบบ ตัวเล็กกระเตียวน้ำหนักเหลือยี่สิบหกกิโล
ไม่ได้สั่งเสียเลยครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วครับเมื่อเช้าเนี่ยคุณหมอโทรมาครับหลังจากที่ ไปหาคุณหมอตอนหลังจากท่านเสียแล้วนะครับคุณหมอยังบอกเลยว่าเมื่อหกโมงเช้าอ่ะยังคุยเล่นกันอยู่เลย ว่าโอเคอาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหายเนี่ยก็จะจะให้กลับบ้าน แล้วก็มาเกิดเหตุอีกทีนึงเนี่ยตอนประมาณเจ็ดโมงคุณหมอโทรมาบอกว่าหัวใจหยุดเต้นแล้วก็พยายามทำ กู้ชีพอยู่ครับแล้วก็ หมอก็แจ้งว่าถ้าสามสิบนาทีอ่ะ ชีพจรไม่กลับมาก็ต้องก็ต้องทำตามขั้นตอน จริงๆผมก็ทำใจมานานแล้วแหละเพราะว่า ด้วยสภาพร่างกายเขามันไม่มีกล้ามเนื้อเหลืออยู่เลย
เขาได้ฝากฝังอะไรไหม
ไม่ครับผมมีแต่บอกว่าให้ให้เขา ปล่อยวางได้แล้วไม่ต้องคิดมากเรื่องปัญหาอะไรเพราะตอนนี้เราดูแลเขาได้แล้ว แค่นั้นครับไม่ไม่ได้คุยอะไรกันครับก็บอกให้เขาปล่อยวางบอกว่าไม่ต้อง ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วมาอยู่ในมือ ของเราแล้วอะไรเงี้ย เขาจะบ่นตลอด ที่บินมาช่วยเหลือเขาเนี่ยเขาเขาดีใจมากนะ แต่กลับว่าเขาทุกข์กว่าเดิมเพราะว่ามีคนมาเอาเปรียบเขามาเอาเงินเขาไปอะไรเงี้ย
เมื่อวานเนี่ยวันอาทิตย์ผมไป ล้างป่าช้ามาเก็บศพไม่มีญาติตอนประมาณสักหกโมงเย็นเนี่ย ผมยังพูดกับลูกน้องอยู่เฮ้ยพี่ติ๋มเป็นไงบ้างถามว่าพี่ติ๋มอายุมากไหมก็ไม่เท่าไหร่นะ แปดหกสิบแปดเนี่ยก็ยังถือว่าโอเค แต่ด้วยความที่พี่ติ๋มเนี่ยมีหลายโรคนะฮะรุมเร้าอยู่ด้านในตั้งแต่ที่เราเข้าไปดูแลครั้งแรกแล้วเรารู้สึกว่าตกใจมาก ทำไมพี่ติ๋มปล่อยตัวขนาดนี้ พี่ติ๋มบอกพี่ติ๋มไม่ได้ปล่อยตัวแต่ไม่มีใครเข้ามาหาเพราะว่าด้านโควิด ก็มีบ้างเข้ามาแล้วก็เอาอาหารมาแล้วก็ปล่อย พี่ติ๋มไม่ได้อาบน้ำมาประมาณเป็นเดือนก็มี ผมไม่ได้ตัดมาสามปี สภาพที่เข้าไปในวันนั้นแต่ผมรู้สึกว่าโอ้โห ถ้าพี่ติ๋มมีคนดูแลเนี่ยพี่ติ๋มคงคงคงไม่ไม่อายุประมาณนี้น่าจะมากไปอีก ผมไม่ไม่ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะครับเพราะว่าหนึ่ง ตอนที่พี่พี่ได้เงินบริจาคมาพี่ติ๋มได้มาประมาณล้านห้าที่ผมไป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 ดูนะ อ่าพี่ติ๋มเขาก็บอกว่ามีคนมาเอาไป สามแสน ผมก็ตกใจเฮ้ย พี่ติ๋มแม่เขาไปได้ยังไง เงียบไม่ตอบ เอาว่าพี่ติ๋มไม่พูดแล้วกันนะ ช่างมันเถอะปล่อยเขาไป เขาเอาไปแล้วเขามีความสุขเขาปล่อย แกเป็นคนอย่างนี้ไม่สนใจอะไรนั่นบอกไม่เป็นไร แล้วพี่ติ๋มให้เขายืมไปได้ยังไง เขาก็ไม่พูดไม่อะไรโอเค จากนั้นก็ พี่ติ๋มก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่ด้วยความจำเป็นนะ ตอนนี้เงินเหลืออยู่ประมาณแปดแสน แปดแสนในลูกชายเข้ามาก็ ถือว่าเป็นเป็นเป็นการรับผิดชอบของลูกชายไปแล้วแต่ลูกชายจะอะไรก็แล้วแต่ นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้าเรื่องเงินตรงนี้ผมจะไม่เคยเข้าไปยุ่งอะไรเกี่ยวเพียงแต่อยากรู้ว่า เราเฮ้ยพี่ติ๋มหายไปไหนเนี่ยอ๋อเบิกไว้คนนั้นเบิกไว้คนนี้ซื้อนู่นซื้อนี่เราก็โอเค แต่ก็จากวันที่มาจากครั้งสองครั้งสองวันเอง ผมก็ลูกน้องไปเช็คบอกพี่ติ๋มมีเงินเข้าช่วยเยอะไหม เข้ามาอ้าวพี่ติ๋มใครเบิกไปสามแสน นั่นแหละถึงรู้ว่ามีคนเอาเงินไป สามแสน
แต่พี่บินทราบใช่ไหมครับว่าใครเป็นคน
ผมทราบแต่ผมไม่พูดดีกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาถ้าผมพูดไปมันดราม่าอยู่แล้ว แล้วคนใกล้ชิดเขาด้วยคนใกล้ชิดแต่ผมไม่พูดแล้วกันคือมันจบก็จบไปแล้วว่าคนพี่ติ๋มก็ได้เสียไปแล้วไม่อยากจะลื้ออะไรมากมายไม่ใช่เพื่อนดาราแต่คนที่เคยมาช่วยเหลือพี่ติ๋ม แล้วก็ เห็นพี่ติ๋มได้ตังค์ปุ๊บก็มาทวงบุญคุณ